ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรมและก็แนวทางการเล่นกิจกรรม ว่าทำยังไงเราจะสามารถแลกตัวละครใหม่ในตู้แลกเปลี่ยนได้ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย และถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay กลับเข้าเรื่องนะครับในการอัปเดตกิจกรรมใน part นี้ก็จะเป็นวันที่ สามสิบหก ของเซิร์ฟเวอร์ ในวันที่ สามสิบหก ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับในศูนย์กิจกรรมเขาก็จะมีกิจกรรมเติมเงินทุกวันแจกรางวัลเป็นตัวละครเคนเซเอาจริงๆนะตัวละครเคนเซเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้เติมเท่าไหร่ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านได้เลยนะครับกิจกรรมที่ สอง ก็จะเป็นกิจกรรมอัญเชิญจำกัดเวลามีรางวัล ในกิจกรรมนี้เขาก็จะให้เราอัญเชิญเซนไกมงยกวิญญาณ เราสามารถเลือกอัญเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ธรรมดา หนึ่งจุดศูนย์ หรือจะเป็นตู้ใหม่นะครับตอนที่มีเลเวล หกสิบสอง สองจุดศูนย์ เนี่ยจะอัญเชิญตู้ไหนก็ได้นะครับเขาก็จะเพิ่ม stack ให้เหมือนกัน อันนี้ผมกดให้ดูเลย ตอนนี้ก็จะเป็น ห้าทับห้า แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น สี่ทับห้า แต่โดยพื้นฐานแล้วเขาจะให้เราเปิดฟรีวันละครั้งอยู่แล้วนะครับทั้ง สอง ตู้เลย เมื่อทำเงื่อนไขเสร็จก็รับของรางวัล ของรางวัลในการอัญเชิญ สอง ครั้งก็จะมีถุงหินโซ ยี่สิบ ถุงนะครับ ตั๋วท้าทายอารีนาหนึ่งใบ และก็เงิน หมื่น ถ้าท้าทายครบ ห้า ครั้ง จะได้รับโทเค็นกาชาปอง สี่ อัน และก็ตั๋วท้าทายอารีนาหนึ่งใบ และถ้าเราทำการอัญเชิญถึง สิบ ครั้ง จะได้รับกล่องเบนโตะฟื้นฟู stamina ห้าสิบห้ากล่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ตั๋วท้าทายอารีนาสองใบ ถ้าเราอัญเชิญถึง ยี่สิบ ครั้ง จะได้รับโทเค็นหยกวิญญาณ สี่ อัน แล้วก็ตั๋วท้าทายอารีนาสองใบ สูงสุดในการอัญเชิญกิจกรรมนี้เขาก็จะให้เราอัญเชิญถึง แปดสิบ ครั้ง ก็จะได้รับเศษสารพัดห้าเศษ แล้วก็กิจกรรมถัดมา ท้าทายอารีนาแจกรางวัล ก็ให้เราทำการท้าทายอารีนาแบบปกติได้เลยคือในการที่เราท้าทายแบบนี้นะครับทุกหนึ่งครั้งก็จะได้รับ สอง เหรียญโก สูงสุดของรางวัลเขาก็จะให้เราท้าทายอารีนาสิบ ครั้ง โดยรวมเหรียญโกที่เราจะได้รับก็จะเป็น ยี่สิบ เหรียญ อันนี้คือเราต้องกดอารีนาสิบ ครั้งนะครับต่อวัน ถ้าในกรณีที่เราไม่มีตั๋วท้าทายอารีนาหรือเราไม่ใช้หยกวิญญาณเลยนะครับก็จะได้อยู่ประมาณ ห้า ครั้ง หรือก็คือ สิบ เหรียญโกเท่านั้น และถ้าเรามีเหรียญโกแล้วนะครับเราก็มาดูที่ตู้แลกเปลี่ยน ในตู้แลกเปลี่ยนนี้นะครับก็จะมีตัวละครใหม่คุจิกิลูเคียเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เป็นตัวละครประเภทมังกรฟ้าความชำนาญสายทักษะ carry แช่แข็ง Frostbite skill combo จูฮาคุสร้าง damage ศัตรูแบบเดียวลดเอฟเฟกต์เป้าหมายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง หนึ่ง รอบ skill Fury Attack ระบำที่หนึ่งซึคิชิโร่สร้าง damage ศัตรูทั้งหมดลด attack เป้าหมายลง ห้าเปอร์เซ็นต์มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งต่อเนื่อง หนึ่ง รอบ หลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะจะเพิ่ม damage จำนวนมาก และมีโอกาสทำให้ Frostbite ทำงานทันที หนึ่ง ครั้ง ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ส่วนผลของ Frostbite เมื่อหลุดจากแช่แข็งจะสร้าง damage เท่ากับ แปดเปอ ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี สูงสุดของตัวเอง และก็ skill ที่สี่ passive หลักเด็ดเดียว เพิ่มการลดเอฟเฟกต์ของตัวเอง เมื่อคุจิกิลูเคียอยู่ในสนาม เสริม Frostbite ให้แก่ศัตรูที่ถูกแช่แข็ง เมื่อศัตรูหลุดจากการแช่แข็ง จะสร้าง damage เท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี สูงสุดของตัวเอง ยิ่งเราอัพเลเวล skill ก็จะลดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นสำหรับ soul การต่อสู้ soul ต่อสู้พิเศษ ตัวละครใช้ทั้งหมด Attack เพิ่มขึ้น และพรสวรรค์ในท้าทายหอไร้ขีดจำกัดจะอัพ damage และอัตราลด damage ของตัวละครทั้งหมด สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น เราก็ลองทดสอบตัวละครคุจิกิลูเคียกันดีกว่านะครับ ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เปิดฟอร์มาเห็นไหมครับ เขาก็จะมี buff ลดเอฟเฟกต์โอกาสที่เขาจะติดสถานะต่างๆนะครับ ก็จะน้อยลง ส่วน skill ท่าไม้ตาย นะครับ ท่าทางก็จะเป็นแบบนี้นะ บึ้ม ลด attack ของศัตรูนะครับ แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดแช่แข็ง ส่วนการโจมตีแบบปกตินะครับ ก็จะเป็นการฟันสามครั้ง ลองอีกครั้งหนึ่ง skill ท่าไม้ตายและ buff ที่หนึ่ง คุจิกิลูเคีย ใส่เข้าไปนะครับ มีติดบล็อกด้วย โอ้ ติดแช่แข็งสองตัว แล้วก็ skill combo ใส่เข้าไป น้ำแข็งสามฮิตลดเอฟเฟกต์ไป นี่นะครับก็จะเป็นตัวละครคุจิกิลูเคียระดับ เอส เอส อาร์ เขามีมาให้เราแลกนะครับ แต่ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญโก ถึงเราจะสามารถแลกได้ และเราสามารถแลกได้สูงสุดอยู่ที่ หก ตัวด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังมีพวกตัวละครอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุคุรุมะเคนเซ ตัวละครที่มีให้เติมก็มาให้แลกเหมือนกันนะ ตัวเดียวกันนะครับ ผมไม่พาไปดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมาก หรืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ผมเล่นปู่นะครับ <laughs> ก็เลยมองตัวละครระดับ เอส อาร์ ไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่ ยกเว้นตัวละครคุจิกิลูเคียนะครับ อันนี้เด็ดมากเลยนะ แล้วก็ตัวละครถัดมานะครับที่มีให้แลกก็จะเป็นมัตสึโมโตะรันงิคุเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ตัวที่สี่นะครับก็จะเป็นอุคิทาเกะจูฮิโร่ส่วนตัวละครที่ห้านะครับคุซาจิชิยาจิรุซึ่งตัวละครพวกนี้นะฮะจะใช้แค่หนึ่งร้อยเหรียญโกในการแลก ส่วนของอื่นๆที่มีมาให้แลกอีกนะครับก็จะเป็นริวจินจักะดาบของคุณปู่ยามาโมโตะเกนริวไซแต่การแลกได้นั้นต้องใช้สี่ร้อยเหรียญเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ยผมว่านะแค่สองร้อยกว่าเหรียญเนี่ยก็ยังไม่สามารถหาได้แล้ว เพราะว่าในกิจกรรมหาเหรียญในการท้าทายอารีนาเขาจะมีระยะเวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้น ต่อให้เราท้าทายอารีนาสิบครั้งเจ็ดวันก็จะได้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเรามีหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญก็แลกคุจิกิลูเคียเอามาไว้เป็นตัวเพิ่มพลังลบให้ทีมก็ได้ ส่วนเหรียญโกที่เหลือนะครับก็เอามาแลกเศษสารพัด เพราะว่านอกจากนี้นะครับก็ไม่น่าจะพอเหลือแลกอะไรแล้ว แต่ถ้าใครอยากได้เหรียญโกเพิ่มเติมเขาก็จะมีวิธีหาด้วยครับเขาก็จะมาในกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจจำนวนเหรียญที่ได้นะครับมากน้อยแล้วแต่แพ็กเกจนั้นๆนะแล้วก็จะมีในส่วนของแพ็กเกจจำกัดเวลา อันนี้เราจะได้เหรียญเยอะมากนะครับ แต่เราจะไม่ได้ของอย่างอื่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหยก มีแพ็กเกจมาอย่างนี้ทั้งที ทำไมช่างเกลือโหดร้ายจริงๆ ฉะนั้นการหาเหรียญโกจากแพ็กเกจก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วกันเนาะ และในส่วนของ Arena นะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆยังไม่ถึงวันที่ สามสิบหก ของเซิร์ฟเวอร์แนะนำนะครับให้ซื้อตั๋ว arena เนี่ยดองไว้เลยอย่างน้อยๆนะครับซื้อวันละสองครั้งเพราะว่าการซื้อสองครั้งแรกจะใช้แค่หนึ่งร้อยหยกก็เหมือนครั้งละห้าสิบหยกแต่หลังจากครั้งที่สามเป็นต้นไปจะใช้แปดสิบหยกและถ้าเป็นครั้งที่สี่นะครับจะใช้อีกแปดสิบหยกส่วนถ้าเป็นครั้งที่ห้านะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยหยกครั้งที่หกก็จะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยหยกคือยิ่งเราเพิ่มจำนวนอ่ะหยกที่เราต้องซื้อจำนวนรอบนะครับก็จะใช้เยอะมากขึ้นก็เลยแนะนำให้ซื้อตั๋วท้าทายอารีนาสองใบทุกๆวันติดไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีกิจกรรมแนวๆนี้มาอีกจากนั้นซื้อทิ้งไว้ไม่เสียหายเนาะ เดี๋ยวเราไปลองต่อสู้ทดสอบดูนะครับตอนนี้ผมก็อัปเกรดคุณปู่นะครับขึ้นสู่สีส้มแล้วก็อิชิดะอูริวนะครับขึ้นสู่สีส้มเช่นกันมาลองดูว่า damage จะเพิ่มมากน้อยขนาดไหนแล้วกันนะครับ แรงกว่าเดิมไหม เมื่อวานติดคิเจ็ดแสนนะครับจากที่ลงคลิปไป วันนี้หรือเปล่า <laughs> แต่เที่ยงคืนตีหนึ่ง เอาตีว่าเมื่อวานแล้วกันนะฮะ เจาะแนวหลังไปก่อนนะครับโทเซน อิชิดะอุริวนะครับโอ้ยิงติดคีด้วยนะครับทำ damage ไป สองแสนหนึ่งหมื่น และคุณปู่โยมาโตะเครุไซ อิโทคาโช บัม เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นนะครับติดคีอยู่นะ สันเงสึนะฮะสร้างความเสียหายอีก สองแสนหกหมื่น แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะฮะ ถ้าไม่ตายของ นะฮะโคจิกิเบคุยะไม่พอ ดูคุณปิ่วฟันธรรมดาฮะติดขี้โคตรแรงและเห็นมีคนถามนะครับว่าโทเซนคานาเมะของผมเนี่ยใส่โซอะไรซึ่งต้องบอกเลยนะโซต่อสู้ณปัจจุบันนะครับผมใส่เป็นยานลบมือเปื้อนเลือดถอดออกมาจากคุจุกิเบียวคุยะเนี่ยแหละเอาหยิบยืมมาใส่ก่อนไม่ตรงสายนะครับแต่อันนี้ก็อัปเกรดไปที่สี่ดาวเนาะได้ผลของเลือดไหลอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเพิ่มพลังให้ตัวละครอิชิดะอูริวกันสักหน่อยนึงนะครับ ก็อัดไปครับผม จะทำให้เป็นสีฟ้านะ พอไหมพออยู่ ใต้ค่าลงมือเพิ่มเติมมาอีกนิดนึง กดไปครับผมความชอบบั้ม แล้วก็กดไป นิดนึง โอเคเลเวลสี่ก็พอแล้วก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโซของอิชิดะอุริวดูถอดขี้ออกนะครับถอดยานทหารกล้าออกและก็ไปยึดของซันเงสึให้ซันเงสึเขาใส่ตัวนี้แทนนะครับยานทหารกล้าแล้วก็ถอดโซต่อสู้ทำลายของคุจิกิบิโอยะออกมา ใส่ให้อิชิดะอุริวนะครับเออเอา damage แบบเนื้อเนื้อเน้นๆแล้วก็ตรงนี้นะครับใส่เป็นของอิจิโกะตอนนี้ก็มีโซโหดแล้วเหลือ skill อัดไปครับตังพอวะเนี่ย <laughs> โอเคพออยู่นะครับหมดเกือบล้านตอนนี้ก็ skill level หกสิบสองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมาสู้กันต่อนะครับช่วงนี้ต้องตบเด็กก่อนใครที่ยังไม่ถึงเลเวลหกสิบสองเนี่ยเราฆ่าได้ง่ายหมดอะ เขาเรียกว่า one turn one turn <laughs> speed อย่างน้อย สองพันหกร้อยหกสิบหก โอ้ยแต่ยังถึกโยริจิโคตรถึก ถึกแล้วยังไงเจาะหลังไปก่อนนะครับแล้วก็อิชิดะอุริว ปืดเข้าไป หายไปสอง ดู meta อย่างเงี้ยมานะครับ สร้างความเสียหายไป สี่แสนห้าหมื่น ปาดไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็อ้าว เรียกว่าคุจิกิเบียคุยะ อิจิโกะก่อนนะครับ อือ จบเกม อิโตโกโจอยากเจอคนโหดๆอ่ะ แต่ไม่เอาสามแสนแปดนะ อ่ะสองแสนห้าพันนะครับ อิชิดะคุริวของเราจะยิงตายไหม
そうか。
buff full damage เข้าไป
ならば仕方あるまい。
ดูก่อนนะครับว่าเขายิงแถวไหน อ่ายิงแถวล่าง อ่าเกือบหายอยู่นะแถวล่างเกือบหายอยู่นะ แต่ซ้ำด้วยปู่ยังไงก็หายนะครับ เหลือสามตัวโอ้โหคุจิกิเบลโคยะนี่ถึกเกินไปแล้วนะ ไม่ตายด้วยนะครับ อย่าบอกนะงินแตงโมจะได้ปลา อือหืออูริวยิงติดคลีโคตรแรง อ๋อ จบอยู่ดีนะครับไม่ให้ศัตรูสวนฉะนั้นนี่แหละครับก็คือกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมไปแลกตัวละครกันด้วยนะครับถ้าเรามีเหรียญเพียงพอแล้วนะฮะอย่าลืมนะตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ได้ยากมากๆไม่ใช่มาบ่อยๆนะนานๆมาทีและถือได้ว่าเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่โหดด้วยนะครับยังไงสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงนะครับก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับ BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมก็ใส่ไว้ให้ใต้ล่าง description ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ part นี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับ